สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่ง อั่น แกงเห็ดเผาะเนาะครับผม มาเบิ่งว่าเราเฮ็ดจั่งใดแหน่เนาะเห็ดเผาะ นี่ล่ะครับผม หามาแล้วเราก็สินำมาล้างก่อนเนาะ ล้างเรียบร้อยแล้วเราจะขึ้นมา อ่า ตั้งไฟครับผม อ่า เครื่องปรุงก็จะมีพริก มีปลาร้า น้ำปลา ผงชูรสนี่ล่ะครับผม ใส่รสดีนำแหน่จักหน่อยก็ได้ครับ ก็สิมีผงอี เอ่อ ผักอีตู่นะครับผม โทษทีครับผม ผักอีตู่นี่เราใส่นี่ อ่า ให้มันหอมนะครับผม บ่ใส่บ่ได้บ่หอมครับผม อ่า ปลาส้มเราก็เอาผักออบแอบมาใส่นำครับผมพี่น้อง ผักออบแอบมาใส่จักหน่อยหนึ่งครับผม สิส้มพอดี ส้มอำลำพอดีกินครับผม นี่
Wow.
เราตั้งหม้อเราก็ท่าให้เห็ดสุกเนาะบัดนี้ครับผม นี่ครับผม ต้มพอเห็ดสุกแล้วแล้วเราก็เตรียมเสิร์ฟครับผม พร้อมรับประทานได้เลยครับผม นี่ล่ะครับผม เห็ดเผาะ กิโลละห้าร้อยแปดร้อยครับผม ถ้วยนี้ก็สิถ้วยละพันครับพี่น้อง มาเด้อมากินนำกันครับผม มามา